โอเคก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับอยู่กับผมยูจีวันนี้ผมก็จะมารีวิวรีวิว
ตรงเนี้ยเจอ
เครื่องปั่นผลไม้นะครับ
เข้าไม่ได้ หางยาว
โอเค
จะล้อ แล้วล้อทำไมทำไมเหรอ
โอเคมันจะเป็นไงไปดูกันเลย
ไม่
ดูเลย
ล้อไปลง
โอ้ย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  เกมแตกแล้ว I don't know how to get out. Wow, it's so good, bitch. ไม่มีน้ำมันเรือให้เลย ไม่มีอะไรให้เลย King Caesar โอ้ย อันนี้เป็นคนร้ายไอ้นี่มันคือคนร้าย ใส่มันลงไปในเครื่องปั่น วี อ่ะ โอ้โห ไม่เหลือตืดอะไรเลย ผมนึกอะไรได้อย่างหนึ่ง เคยจำเอิมไปตึกตืดนั่นได้ไหม ผมจะลองเอามา มามาโดนปั่น นะ โอเค จะไปไหนไปดูกันเลย ใส่กันหนึ่งเลย อืม อร่อยแน่นอน ทำลายบ้านเมือง พี่ก็อดซิลล่าเลย เฮ้ย ลงไป ลงไปสัตว์ เออ เออ ลงไปสักที่ ลงไปสักที่ โอ้โห ชัดชัด บรา ผมจะลองเอา <gasps> Bro, are you okay? I'm gonna passing. Okay. Bro.
นี่ใส่ปิดแบบนี้ขี้เกียจปิดแบบ นั้น
ออกดีกว่า
โอเคปิด
มันหนักหางมันจังหวะล้านมันตกหาง
โอเค เดี๋ยวผมจะลองนะครับว่าถ้า เดิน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 ว้าว Minecraft
จังหวะลง
หรือว่าตัว ว่าโฆษณา Minecraft Bro fucking
แล้วลุงลุงลงมา
ไม่มีอะไรนี่
เนี่ยตรง
Oh my goodness Great work แอบไปเอาขาออกไป โอ้ไม่นะเพื่อน โอเค bro
โอ้ล้อ โอ้โหลุงเลยจะบอกว่า ไม่ได้เลย นี่ตรงแหลมแขกอ่ะมันยัดไม่ตรงอย่างเดียว เนี่ยไอ้ตรงเนี้ยมันมันไม่ค่อยตรงเลยเพราะมัน มันไฟมันแย่มันมันค้างอยู่ใช่ไหม มันจอดหนักสิมันจะเลี้ยวเลี้ยวไม่ได้เลย เลี้ยวเลี้ยวมันหลุด แต่ถ้าคนมันไม่จริง มันตกอยู่ล่าง
เริ่ม ผมจะเอาสองคนนี้ที่ น่าสงสารน่าแหละ บัตโลไอ้สตูดี ตืดตืด ตืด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  Yo, bro, are you okay? Yeah, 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 yeah. Yeah, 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 yeah. Hoo, hoo, hoo. Get some me. Mario, Yahoo, hoo. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da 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 da. Da da da.
เนี่ยอันนี้คืออะไร ผมก็ยังไม่รู้ว่าตัว The gun boobs ใส่ the gun boobs เข้าไป แล้วก็ the gun boobs ไปอีก ลูก the gun boobs โอ้โอ อันนี้ไม่เกี่ยว ตืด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  ตืด
เป็นแอปสำรองข้อมูลที่เหมาะมากกับคนที่ทำ
เทียบอกไทร่าบอกไอ้ตืด
พื้นที่ให้ใช้ฟรี
โอ้โอ ตืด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  ตืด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  ตืด ตืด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  ตืด ตืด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  ตืด ตืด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  โอ้ ตืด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  ตืดตืด คุณจะทำ โอเค เดี๋ยวผมขอทำแก้วแล้วกัน ไปดูตอนที่ผมทำแก้วเสร็จกันเลย โอเคนะครับ แก้วผมเสร็จแล้ว ทุกคนอาจจะงงนะเขาบอกว่าเออแล้วแก้วมันอยู่ไหน อีเย่ ไอ้สัส โอ้ยผมเอ้ยเอ้ยมีคนพูดที่พอเอาปืนไปกิน ตึ๊ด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  ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ตึ๊ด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  ตึ๊ด ตึ๊ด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  เดี๋ยวผมขอ ติดอีกแป๊บนะ โอเคแบ็ค โอเค แล้วหลังจากนี้ผมก็จะ เอาลงไป ในแก้ว ใส่ ฮึบ โอ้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  What the วี เบเบ้ วี จริงๆมันต้องมี มี มีชิ้นส่วน เยอะกว่านี้เพราะฉะนั้น Everybody up and go up and baby up and go up and go up and go นั่นแหละ แล้วหลังจากนั้นก็ใส่ลงไป ใส่ลงไปตึ๊ด ใส่ลงไป ตืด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  Understand ที่ โอเค รู้แหละ ตืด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  เสกอะไรมาเยอะกระนักกระหนาไอ แต่อะไรมันก็พอได้อะ Really good มากเลย แต่ ติด Mario Wallet. Whoa. Whoa, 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 whoa. Hey, hey, hey. นี่แหละที่เรียกว่า อืมอร่อยแน่นอน มาดู
โอ้นี่ไม่กลัวยุง คุณหนู
ฮะ
ไม่กลัวยุงบ้างเลยไง คุณหนู ไม่กลัวเลยเลยไงเอาขาขึ้นไหมบ้างนะครับ คุณหนู
โอ้โอ้
เอาขาขึ้นบ้างนะครับ เป็นยังไงล่ะครับ เป็นยังไงล่ะครับคุณหนู
เออ เออ เออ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  จะตายดูสิ่งนี้สิ It's so justing so justing.
น้องริว
ฮะ
จะทานข้าวเปล่านะครับ
ทำไม
ข้าวมีเนี่ยจะกินก็ไม่เป็นไร เฮ้ย มืดแล้วเว้ยเลิกได้แล้วเว้ยหกโมงแล้ว
เดี๋ยวมันก็กินได้
ก็ยังไม่กินข้าวไง
อยู่ยืด แม่ดูสิ่งนี้สิ เอาพี่ทันแล้วมั้ง
แล้ว แล้วแล้ว อ่าน้องแก้วกินนานแล้วนะกินข้าวไก่เจ็ดวัน เดินทางอะไรแก้ว ทางมาตั้งแต่นาฬิกา ไหนนะคะ
ฮะ ตืดตืดตืด ดูดีนะ Look guys, look, is the eat man. They can eat. He can eat everything around him. Oh shit. It's real. เฮ้ย ลก ดาบอย่าไป วี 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 What the E A E A T eight eight แดก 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 แดกทุกอย่างแดก โอ้โอ ตืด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  ตืดตืดตืดแต่เรากิน กระดูกหน่อยสิได้เลย ตืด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  ตืดตืดตืด อุ้ย
ไปหาป้า แก้ว
ทุกคนดูนี่นะว่าจะตกลงมาอ่ะ ดื้อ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 
กินไหมครับคุณหนู
ดื้อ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 
คุณหนู
ครับ
กินไหม
อะไรเหรอ
เออมา กินใช่ไหม ไหนเนี่ย แก้วกินแล้วมันมันกระดิกกระดาษ ตะเกียบข้าว
นี่ก็ขอโทษไป ดื้อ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 
ตานั่งไปแค่คุยเลย นะ ไป ไม่ไปไหนหรอก ฮะ ไม่ไปไหนหรอก มาสงสารไปนาหน่อยเดียว
วู้ไม่ตาย มีใครไม่ตายบ้างฉันฉันฉัน แล้วก็ฉัน เอ วีวู ว้าวนั่นดาวตกใช่ไหม ขอให้ฉันมีแฟนเถอะ โพ่โพ่พอม
นะเออปิดเลย
เอ๊ะ เป็นไรฮะ รำคาญ มานี่เลย มานี่เลย
เร็ว เสียงเดี๋ยวก็คอแห้งหรอก แม่พูดอะไรฟังไหมลูก ไอ้แก้วหน่อย เอานี่ เออ
อะไรนักหนาเนี่ย
แล้วว่าไงลูก
ครับ
นี่ไงทั้งทีมานี่แล้วไง
เอาเอาไปอยู่ได้แล้วไง
อ้าว ทีมานี่แล้วเนี่ย แล้วขึ้นแล้วเหรอน่ะ
อืม